นาวาเอกปฏิรูป อยู่พรหม ผู้บังคับหมวดเรือลาดตระเวนชายแดนส่วนที่ 1
ผู้บังคับหมวดเรือลาดตระเวนชายแดนทัพเรือภาคที่ 1 พร้อมคณะ เยี่ยมบำรุงขวัญกำลังพลที่ปฏิบัติราชการชายแดนพื้นที่จังหวัดตราด นาวาเอกเกียรติกูล สุวรรณ ผู้บังคับหมวดเรือลาดตระเวนชายแดนทัพเรือภาคที่ 1 และรองเสนาธิการทัพเรือภาคที่ 1 พร้อมคณะ สักการะเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ณ พระตำหนักกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ฐานส่งกำลังบำรุงทัพเรือตราด และตรวจเยี่ยมบำรุงขวัญกำลังพลหมวดเรือลาดตระเวนชายแดนส่วนที่ 1 ที่ปฏิบัติราชการชายแดนพื้นที่จังหวัดตราด โดยมี นาวาเอกปฏิรูปอยู่พรหม ผู้บังคับหมวดเรือลาดตระเวนชายแดนส่วนที่ 1 และผู้บังคับการฐานส่งกำลังบำรุงทัพเรือตราด นำกำลังพลเรือหลวงสัตหีบกำลังพลชุดเรือตรวจการใกล้ฝั่ง 111 268 274 แถวรับการตรวจเยี่ยม ณ บริเวณหน้ากองบังคับการฐานส่งกำลังบำรุงทัพเรือตราด อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด และรับฟังบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงาน ปัญหาอุปสรรคข้อขัดข้องต่างๆ ก่อนเดินทางไปตรวจเยี่ยมศูนย์รักษาความปลอดภัยทางทะเลกองทัพเรือเกาะช้างต่อไป นาวาเอกเกียรติกูล สุวรรณ ผู้บังคับหมวดเรือลาดตระเวนชายแดนทัพเรือภาคที่ 1 และรองเสนาธิการทัพเรือภาคที่ 1 กล่าวว่าการเดินทางมาตรวจเยี่ยมบำรุงขวัญกำลังพลในครั้งนี้ เป็นนโยบายของกองทัพเรือและทัพเรือภาคที่ 1 ในการให้กำลังใจกำลังพลที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ชายแดน เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในน่านน้ำราชอาณาจักรไทย และดูแลผลประโยชน์ของชาติทางทะเลของชาวไทย ทั้งการป้องกันปัญหาการกระทำผิดกฎหมาย การลักลอบส่งออกก๊าซหุงต้มและน้ำมันปิโตรเลียม การปราบปรามขบวนการลักลอบขนส่งสินค้าผิดกฎหมาย รวมทั้งการปราบปรามผู้กระทำที่ทำลายทรัพยากรทางทะเลของประเทศไทย อย่างไรก็ตามการตรวจเยี่ยมในครั้งนี้จะได้นำปัญหาและอุปสรรคข้อขัดข้อง ในการปฏิบัติงานของกำลังพล ไปสู่การแก้ไขในระดับนโยบายต่อไปครับ
หมวดเรือลาดตระเวนชายแดนนะครับมีภารกิจในการที่ สนับสนุนกองบัญชาการป้องกันชายแดนจังหวัดตราดในการรักษาความมั่นคงทางทะเลรวมทั้งรักษาผลประโยชน์ทางค่าทางทะเลในพื้นที่รับผิดชอบบริเวณพื้นที่ตั้งแต่ปากแม่น้ำพังลาดจนถึงบริเวณ เขตที่ 73 บ้านหาดเล็กนะครับ ซึ่งกินพื้นที่ประมาณ 1,800 ตารางกิโลเมตรนะครับรวมทั้งการช่วยเหลือผู้ประชาชนที่ประสบภัยพิบัติต่างๆในพื้นที่รับผิดชอบ ดำเนินการด้านกิจการพลเรือนสนับสนุนกองบัญชาการป้องกันชายแดนจังหวัดตราดนะครับสำหรับการมาวันนี้นั้นนะครับกระผมได้มา รับทราบ ปัญหาอุปสรรคข้อข้องต่างหลังจากที่หมวดเรือ ลาดตระเวนชายแดนส่วนที่ 1 นั้นได้ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาเป็นระยะเวลาประมาณ 2 เดือนเศษนะครับ เพื่อจะดำเนินการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านั้นนะครับทำให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น สำหรับ ประชาชนนะครับที่พบเหตุ ภัยต่างๆนะครับในทะเลนะครับ เรามีนะครับเรือลาดตระเวนในพื้นที่รับผิดชอบจำนวน 4 ลำนะครับ ซึ่งเรามีวางกำลังตามจุดต่างๆ อย่างเช่นที่ ท่าเรือ ฐานตราดนะครับ รวมทั้งท่าเรือในประสงค์คลองใหญ่พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือประชาชนต่างๆนะครับ ก็ขอให้ท่านนั้นแจ้งมาได้ที่ หมวดเรือลาดตระเวนชายแดนส่วนที่1นะครับ ซึ่งมีฐานอยู่ที่ฐานส่งกำลังทหารเรือตราดนะครับ พร้อมที่จะให้การสนับสนุนนะครับ ก็ขอให้ประชาชนพี่น้องในพื้นที่นะครับ จังหวัดจันทบุรีตราดนะครับ ได้มีความมั่นใจว่า หมวดเรือลาดตระเวนชายแดนนั้น จะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถด้วยความมุ่งมั่นเพื่อจะรับใช้พี่น้องประชาชนนะครับ ดังคำกล่าวที่ว่าจะเป็นกองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่นและภาคภูมิใจ ครับ